สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับก๊อฟกับวิดีโอกินมาม่าเผ็ดของเกาหลีนะ วันนี้จะบอกว่าก๊อฟว่างมากเลย ไม่มีอะไรทำนะ ก็เลยไปซื้อมาม่าเกาหลีแถวแถวบ้านนะคะ มีร้านเกาหลีอยู่ร้านหนึ่งก็เลยไป โชว์รูปให้เขาดูนะว่าแบบเธอมีมาม่าแบบนี้หรือเปล่า คือแบบอยากอยากได้มาลองสักครั้งหนึ่งนะในชีวิต เพราะเห็นได้ยินเขาพูดว่ามันเผ็ดมาก แล้วก็ได้ดูวิดีโอของหลายคนนะว่ามันเผ็ดมากเลย แล้วก็ มาม่าเกาหลีตัวนี้นะคะก๊อฟไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเป็นแพ็คเลยนะก๊อฟอยากได้แค่ซองเดียวเท่านั้นนะ แต่ว่าเขาไม่ขายแยกนะเขาขายเป็นแพ็คก็เลยว่า อ่ะเอาก็ได้ไม่ไม่รู้จะทำไงอยากลองก็เลยแบบซื้อมาเป็นแพ็คนะ ไม่รู้ว่ามันจะยังไง แล้วก็ ก็เป็นคนที่กินเผ็ดนะคะ เวลาไปสั่งส้มตำหรือกินอะไรแซ่บๆนะก๊อฟจะสั่งแบบสั่งเผ็ดเลยนะ แต่ว่าไม่ได้แบบสั่งเผ็ดแบบสุดๆนะ มาดูกันว่ามาม่าตัวนี้จะเผ็ดสำหรับก๊อฟหรือเปล่านะ หรือว่าจะเผ็ดเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบห้านะคะก๊อฟยังไม่ได้กินข้าวเลยนะก๊อฟว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีนะ เผื่อที่ว่าก๊อฟจะได้แบบ กินมาม่าตัวนี้ให้หมดนะ ไม่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะ เพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยนะ รู้สึกหิวเหมือนกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก๊อฟว่าเป็นโอกาสดีที่ก๊อฟจะได้ลองลิปแมทของ Coloupop นะก๊อฟซื้อมาแต่ว่า ก๊อฟยังไม่ได้ลองเลยนะว่ามันติดทนหรือเปล่า เป็นลิปจิ้มจุ่มลิปแมทของ Coloupop นะคะ มาลองดูว่าถ้ากินมาม่าแล้วมันจะหลุดหรือเปล่านะ แล้วก็มาม่าปกติก๊อฟจะใช้หม้อต้มนะคะก๊อฟไม่ชอบใส่แบบเทน้ำร้อนราดแล้วก็ปิดฝานะ เพราะก็มีความรู้สึกว่าเส้นมันอืดแล้วมัน มันไม่ค่อยอร่อยนะ แพ็คหนึ่งมีอยู่ห้าซองนะ เดี๋ยวก๊อฟขอเวลาไปต้มแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ก็ว่ามาม่าเกาหลีเนี่ยเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่คนนะ เพราะว่าบางคนอาจจะความรู้สึกแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกเซนซิทีฟนะอาจจะคิดว่าอุ้ยเผ็ดมากเลย บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเผ็ดปานกลางงั้นงั้นแหละ แต่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าก๊อฟจะรู้สึกยังไง อันนี้ก๊อฟก็เตรียมน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะ เผื่อประมาณว่ามันเผ็ดมาก เตรียมน้ำเตรียมทิชชู่เรียบร้อยแล้ว ปกติก๊อฟชอบกินอาหารเผ็ดแล้วก็อาหารรสจัดนะ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเผ็ดเกินไปหรือเปล่านะ หรือว่ากำลังดี อันนี้ก็รอมาม่าต้มอยู่นะคะ วันนี้ไม่ไม่ได้คิดจะออกบ้านไปไหนเลยนะคะ เพราะคิดว่าแบบ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็เลยว่าแบบหยุดอยู่บ้านดีกว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรทำแล้วก็วีคนี้แฟนก็ไม่อยู่หลายวันเลยนะ แล้วก็รวมถึงวันนี้ด้วยค่ะ ก็เลยว่าแบบ มีชีวิตเป็นของตัวเองนะ ก็เลยแบบ เอ้ย ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากไปไหนเท่าไหร่นะวันนี้ก็เลยว่าเอ้ยอยู่บ้านรีแลกซ์อยู่บ้านดีกว่า แล้วก็วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้เป็นท้องฟ้าสดใสนะ วันก่อนรู้สึกว่าจะมืดครึ้มแล้วก็มีฝนตกด้วย แล้วก็ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนของซิดนีย์นะคะ หลังจากที่ผ่านพ้นจากความหนาวมานานนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะ แต่ว่า หน้าร้อนก็ดีนะก๊อฟว่าแต่ว่าก๊อฟไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าแฟนก๊อฟชอบไปทะเลชอบไป beach นะ แล้วก็ผิวมันดำอ่ะไม่ชอบเลย ก๊อฟก็รู้นะว่าฝรั่งชอบแบบลักษณะแบบสไตล์คนผิวดำคนผิวแทนอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าก๊อฟไม่ค่อยชอบไปเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าแบบกลัวผิวเสีย ตอนนี้ผิวก็เริ่มเป็นสีแทนๆแล้วนะคะ แต่ก๊อฟเป็นคนที่หน้าขาวนะ แต่ตัวก๊อฟจะแบบเหมือนเหมือนดำกว่าหน้านิดนึงนะ ไอ้เรื่องผิวดำหรือผิวขาวก๊อฟไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยงเท่าไหร่นะก๊อฟกลัวว่าผิวจะเสียกลัวจะเป็นแบบ เป็นกระเป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เพราะว่าปกติถ้า summer ที่นี่นะคะ หน้าร้อนนะ แฟนก๊อฟจะไปทะเลทุก weekend เลย ผิวก๊อฟจะกลายเป็นผิวสีแทนทันที อันนี้ก็ยังรอมาม่าต้มอยู่นะ ยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ขอเล่าเรื่อง makeup นิดนึง <laughs> ก็ไปดูพวก Holiday Palette มานะคะ เพราะคิดว่าแบบ มีตัวไหนน่าสนใจก็ลองไปเดินดูนะ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีตัวไหนน่าสนใจเท่าไหร่นะ ซื้อมาแต่เซตมินิของ Liquid Lipstick ของ Stila นะคะ แล้วก็คุณภาพดีมากเลยนะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยสามก๊อฟได้มาสามแท่งนะ Liquid Lipstick แล้วก็ราคา ยี่สิบแปด Australian dollar นะคะ แล้วก็เนื้อมันนิ่มมัน creamy มากเลยนะ แล้วก็ ก็ไปดูของ Hourglass นะ มันเป็น palette มันเป็น palette แบบมีปัดแก้มมี bronzer แล้วก็มีเอ่อ powder อะไรพวกนี้นะ แล้วก็แต่ว่าก๊อฟได้ยินรีวิวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก๊อฟก็เลยไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่าราคามันแพงพอสมควรนะ ราคาประมาณหนึ่งร้อย Australian dollar นะคะ หนึ่งร้อยต้นๆนะ ก๊อฟก็เลยไม่ไม่ได้ซื้อ แล้วก็ palette ที่ก๊อฟซื้อเป็น palette ปัดแก้มของเอ่อของ Tarte มาอันนั้นก็ คุณภาพก็งันๆนะคะ มันก็ไม่ได้ว่าดีเท่าไหร่ก็เลยว่า ปีนี้ก็เลยว่าไม่ไม่เอาดีกว่าไม่ซื้อ Holiday Palette ละมีความรู้สึกว่าบางทีคุณภาพมันไม่ดีเท่ากับซื้อแยกนะ เดี๋ยวไปดูมาม่าก่อนนะไม่รู้เสร็จหรือยัง โอเคกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้ได้มาม่าแล้วนะ เดี๋ยวก็ขอใส่พริกมันก่อนนะ พริกรู้สึกว่าเขามีมาให้สองอันนะคะ มีพริกเป็นน้ำๆอันนึงนะ แล้วก็เป็นพริกแบบเป็นผงแห้งเป็นสาหร่ายอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาต้องไอ้พริกไอ้ซองสาหร่ายเนี่ยไม่รู้ว่าเขาต้องใส่ตอนต้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่เป็นไรก็ใส่ไปตอนนี้เลยแล้วกัน อ๋อมันมีสาหร่ายแล้วก็มีงาอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำน้ำนะน่าจะเป็นเอ่อซอสของเขา เตรียมตะเกียบกับเตรียมช้อนมาละ ซองนึงตอนแรกก็นึกว่ามันจะได้เยอะกว่านี้นะ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย มาม่าตัวนี้ก็เคยถามเพื่อนนะ เพื่อนบอกว่าแฟนเขาชอบกินมากเลย แต่ว่าเขาจะใส่พวกพวกลูกชิ้นพวกหมูยอเข้าไปนะคะ มันจะอร่อยมากเลย ก๊อฟก็เลยว่าเอ้ยมันน่าลองนะ ก็เลยไปซื้อมา เดี๋ยวขอคนแป๊บนึงนะ โอเคนี่นะคะ นี่คนเสร็จแล้ว โอเคก็ติดกิฟเรียบร้อยแล้ว มาลองกันเลยดีกว่า ก็ว่าวิดีโอนี้เป็นการลองลิปแมทของ Coloupop นะว่าแบบมันจะติดทนไหม ถ้ากินอะไรแบบเผ็ดๆแซ่บๆแบบนี้นะ ดูสีดูธรรมดามากเลยนะ ดูมัน ไม่รู้มันเผ็ดหรือยังไงหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอลองคำแรกนะ ไม่ได้กินข้าวกลางวันมาเลยนะ หิวมากเลย มีความร้อนด้วยค่ะ อืม คำแรกก๊อฟกินลงไปนะ ความรู้สึกของก๊อฟก็ว่ามัน มันยังไม่เผ็ดนะ มันยังไม่รู้สึกเผ็ดนะ ไม่แน่เหมือนกัน คำแรกมันยังไม่เผ็ดนะ เดี๋ยวลองกินไปเรื่อยๆนะว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่า แต่คำแรกก็ว่าเฉยๆนะ ไม่เผ็ดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองกินก่อน ถ้ากินหมดไม่ไม่รู้ว่ามันจะความเผ็ดเพิ่มขึ้นป่ะ ก็ว่าอร่อยเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าหิวหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย จะเห็นได้ว่าลิปแมทเริ่มไปนะคะนิดนึง คำที่สองคำที่สามยังยังไม่รู้สึกนะว่ามันเผ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวคงรู้นะว่าเผ็ดหรือเปล่า ก็ว่ามาม่ามันนิ่มดีนะ มันอร่อยอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ <laughs> ไม่รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามันเผ็ดนิดนึงนะ ไม่ได้รู้สึกว่า เผ็ดมากจนแบบทนไม่ไหวนะ อันนี้ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะ เดี๋ยวลองกินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อันนี้เริ่มรู้สึกนิดนึงแล้วนะ ปกติชอบก๊อฟชอบกินมาม่าแห้งนะก๊อฟไม่ค่อยชอบกินมาม่าที่มีน้ำซุปนะคะ อันนี้ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะ รู้สึกมีความเผ็ดนิดนึงนะ ดูปากเริ่มไปแล้วนะคะ ดูปากเริ่มไปแล้วนะ Colourpop ไม่น่าจะติดทนอะไรแบบเนี้ย ไปแล้วอะ เริ่มมีการเช็ดจมูกนิดนึงแล้วนะ อันนี้เหลือแค่นี้นะคะ กินก็กินมาละครึ่งนึงนะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันเผ็ดนิดนึงนะ ยังไม่รู้สึกว่าแบบเผ็ดมากจนแบบทนไม่ไหวนะ นี่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็ว่ามาม่าตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เผ็ดเกินไปสำหรับกอฟเลยนะ มีความรู้สึกว่า ก็เผ็ดอยู่นะ ไม่ไม่ได้เผ็ดมากจนถึงขนาดว่าแบบกินไม่ได้เลยอะ ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ว่าน่าจะชอบนะ แต่ถ้าใครกินเผ็ดมากๆก็ว่าจะคิดว่าโอ๊ยไม่ไม่เห็นเผ็ดเลย ก็ว่าเผ็ดอยู่นะ เผ็ดอยู่นิดนึงไม่ไม่ได้เผ็ดมากนะ หิวมากด้วย หิวด้วยไม่กินข้าวกลางวันเลย เห็นได้ว่า ลิปของ Colourpop นี่เริ่มไป <laughs> ด้านล่างนี่เริ่มไปเกือบหมดแล้วนะคะ แต่ด้านบนเหมือนยังไม่โดนมาม่าไงก็เลยไม่ค่อยไปเท่าไหร่ ก็ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะ เนี่ยใกล้จะหมดละ กินไปกินมาเริ่มมีความเผ็ดนิดนึง เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้ว ถ้าใครลองกินแล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยนะว่ารู้สึกว่ามันเผ็ดหรือเปล่า ก็ว่าเผ็ดนิดนึงนะ นี่นะคะเหลือนิดเดียวแล้ว ตอนแรกก็ว่าซื้อเป็นแพ็คมากะจะเอาที่เหลือ ถ้ามันเผ็ดจนเกินไปนะกะจะเอาที่เหลือไปให้แบบให้เพื่อนและให้คนอื่นนะ ไปไปมาๆสงสัยเก็บไว้กินเองดีกว่า ก็ว่าถ้าใส่พวกแบบลูกชิ้นหมูยอผักเข้าไปมันก็มันก็ไม่ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะ ถ้าใครเคยเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดอาจจะคิดว่าเผ็ดก็ได้นะคะ นี่คำสุดท้ายนะต้องใช้ช้อนตักเพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆใช้ตะเกียบไม่ได้อะ อืม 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 โอเคหมดแล้วค่ะก็ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะขอกินน้ำแป๊บนึง โอเคก็ขอสรุปเลยนะก็ว่ามาม่าตัวนี้ ถ้าถามว่ามันเผ็ดไหมก็ว่า สำหรับก๊อฟมันก็เผ็ดอยู่นะเผ็ดเผ็ดนิดนึงนะไม่ได้ว่าเผ็ดมากเผ็ดจนทนไม่ไหวเผ็ดจนต้องแบบกินน้ำสิบแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่าก็เผ็ดอยู่นะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าก๊อฟเป็นคนกินอาหารรสจัดหรือเปล่านะก๊อฟว่ามันก็เผ็ดอยู่นะ มันก็เผ็ดอยู่นะแล้วก็ โดยเฉพาะกินประมาณ ไอ้คำแรกหรือประมาณคำที่สองคำที่สามนะก็ว่าไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ แต่พอกินไปเรื่อยๆมีความรู้สึกว่ามันมันเริ่มเผ็ดขึ้นนะ ก็ว่าเผ็ดนิดนึงนะไม่ไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่ถ้าคนที่ไม่กินเผ็ดก็ว่าอาจจะคิดว่าอุ้ยมาม่าตัวนี้เผ็ดมากเลย แล้วก็ Colourpop นะคะ Colourpop เหลือแค่นี้เอง <laughs> ดู ไม่รู้อย่างนี้เรียกว่าติดทนหรือเปล่าอืม ถ้าไปกินอะไรแห้งๆไม่เปียกก็ว่าน่าจะติดทนอยู่นะแต่อันนี้มันเป็นมาม่าแล้วมันมีเหมือนความเปียกๆแล้วก็มีน้ำๆอยู่อะ โดยรวมก็ก็ชอบอยู่นะลิปแมทของ Colourpop อันนี้นะคะมันไม่ให้ความรู้สึกที่ว่า มันแห้งแล้วมันก็เป็น มันแห้งเป็นเนื้อแมทนะแล้วก็มันเซ็ตตัวเร็วดีแล้วก็ ก็มีความรู้สึกว่ามัน มันมันเบาปากดีมันไม่มันไม่หนักปากนะแล้วก็มันไม่เป็นคราบเป็นแบบก้อนๆด้วย liquid lipstick บางตัวมันจะแบบให้ความรู้สึกที่ เหมือนเหมือนมันอะไรเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีอะไรอยู่บนปากมันหนาๆเลยนะแต่ว่าของ Colourpop มันมันเบาปากดีนะมันรู้สึกแบบ สบายดีอะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้วิดีโอของก๊อฟวิดีโอกินมาม่าเกาหลีเพื่อทดสอบลิปแมทของ Colourpop ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ว่าจะไปหาขนมอะไรกินต่อ วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะคะก๊อฟลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ